ช้างกับมนุษย์คนละยุคว่างั้นพี่เขาบอกมา
ค่ะก็ขอสวัสดีแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดใหม่ด้วยนะคะ จุดนี้เป็นแหล่งขุดค้นทางด้านโบราณคดีค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรามีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ แล้วก็โครงกระดูกช้าง ตรงนี้เราได้ดำเนินการขุดค้นไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เริ่มแรกที่ขุดก็คือจะเป็นฝั่งด้านหน้าของนักท่องเที่ยว ลึกจากผิวดินลงไปสักประมาณ หนึ่ง เมตร เราพบโครงกระดูกช้างจำนวนหนึ่งโครง ซึ่งตรงนี้ยังเป็นกระดูกของจริงอยู่ เราพบว่ากระดูกช้างที่ขุดพบอายุจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ปีมาแล้ว นั่นสะท้อนให้เห็นว่าในช่วงยุคสมัยนี้คนที่นี่รู้จักการใช้สัตว์เป็นพาหนะและแรงงานเพื่อชักลากวัสดุเข้ามาใช้งานด้านในกันแล้ว พบเหนือศีรษะของช้างขึ้นมาบริเวณทิศเหนือ สังเกตว่าจะมีกลุ่มภาชนะดินเผา ซึ่งคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเครื่องเซ่นสังเวย เพื่อเป็นสิ่งของอุทิศให้กับช้าง หมายความว่าช้างไม่ได้เกิดมาล้มตายด้วยความบังเอิญตรงจุดนี้ เป็นการตั้งใจนำมาฝังอย่างแน่นอน จากนั้นเราขยายหลุมต่อมาเพิ่มทางฝั่งด้านทิศเหนือ คราวนี้เราขุดลึกลงไปอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะ ก็ไปพบโครงกระดูกมนุษย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี ซึ่งพบว่าเก่ากว่ากระดูกช้างที่ขุดพบกันในครั้งแรก สมบูรณ์ที่สุดตรงนี้ก็คือโครงที่อยู่ตรงกลาง เป็นเพศหญิงสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และส่วนที่พบว่าฝังเป็นสิ่งของอุทิศร่วมลงไปให้ด้วย เราพบที่ลำคอด้านซ้ายค่ะ แถวๆใต้คางนะคะ มีเครื่องประดับที่ทำจากคาร์เนเลียน สีส้มจำนวน หนึ่ง เมตร เราพบว่าถิ่นกำเนิดของคาร์เนเลียนมาจากอินเดีย นั่นเป็นไปได้ว่าชุมชนแห่งนี้ไม่ได้อยู่กันอย่างโดดเดี่ยว พบว่ามีการติดต่อกับชาวต่างแดนตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว พบที่แขนซ้ายค่ะ ตรงข้อศอกจะเห็นกำไลกลมๆสีเขียวอีกชิ้นหนึ่ง เป็นกำไลสำริดก็คือเครื่องประดับที่มีค่าเช่นกัน ถ้าสังเกตจากเครื่องประดับที่พบ สันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดา ถ้ายุคนั้นน่าจะมีฐานะเป็นผู้นำเผ่า หรืออาจจะเป็นผู้นำชุมชนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เจออีกสองโครงฝั่งด้านซ้ายกับด้านขวา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีเช่นกัน แต่ว่าสภาพสองโครงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้ว จากหลักฐานที่เราขุดพบตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าก่อนที่ชุมชนแห่งนี้จะพัฒนาจนกลายเป็นเมืองที่ใหญ่โตได้ขนาดเกือบ สามพัน ไร่ พบว่ามีคนกลุ่มนี้เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยกันอยู่แล้วตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว จากนั้นคนกลุ่มนี้พัฒนาออกลูกออกหลานจนกลายเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งที่นี่เราพบว่ามีการรับเข้ามาภายใต้วัฒนธรรมทวารวดีที่นับถือศาสนาพุทธ หลังจากพุทธเสื่อมลงค่ะ พบว่าช่วงหลังที่นี่รับวัฒนธรรมของโบราณเข้ามาอีกที่นับถือศาสนาฮินดู ดังเช่นพบว่าที่บริเวณจุดกลางเมืองค่ะ ก็คือจุดต่อไปที่เราจะพาเข้าไปชมกันต่อ ตรงนั้นเราพบว่ามีสิ่งก่อสร้างที่เป็นกลุ่มโบราณสถานเป็นปราสาทหลังใหญ่ๆอยู่สามจุดด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือเป็นวัดของพุทธแล้วก็ของฮินดูนั่นเอง เดี๋ยวหลังจากเราเที่ยวชมจุดนี้เสร็จเรียบร้อย ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นรถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เข้าไปชมจุดที่เหลือด้านในกันต่อเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้เป็นเป็นวัดครับที่พบอยู่ข้างหลุมขุดค้น โครงกระดูกโบราณนะฮะ ในเมืองชั้นในจะเป็นที่ อยู่ของวัดนะฮะเมื่อสักครู่พี่เขาบอกว่า มีสี่สิบกว่าวัดนะฮะ นี่ฮะ ที่เห็นแต่ละกำแพงน่าจะเป็นคนละวัด คือ ในเมืองชั้นในน่าจะไม่ใช่เป็นที่อยู่ของ ประชาชนคนชั้น ใช้ว่ารากหญ้าหรือชั้นล่างนะ น่าจะเป็นที่อยู่ของ คนชั้นแบบ เสื้อสายระดับสูงนะก็มีวัดอยู่ผสมเข้าใจว่าอย่างนั้น ในเมื่อบางทีถ้ามีภัยสงครามก็มโนเอานะครับ ผมก็มโนเอาว่าประชาชนก็จะเคลื่อน เข้ามาหลบภัยลี้ภัยอยู่ในเมืองก็ประมาณนั้น สำหรับ วัตถุโบราณที่มันเหลืออยู่นี้ก็คือ ซากหิน ส่วนที่เป็น อยู่กับปราสาทสมัยนั้นเขาก็ไม่ได้กองกองก่ออิฐขึ้นหินขึ้นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ น่าจะมีการมุงหลังคาด้วย ไม้หลังคาด้วยหญ้าใบตองสมัยนั้น พวกซึ่งวัตถุเหล่านั้นเมืองมันโดนทิ้งร้างมีไฟป่ามา มันก็คงจะไหม้ไปตามลำดับนะครับ มาครั้งก่อนคนบรรยายเขาบอกว่า วัดที่อยู่ข้างนอกนี้อยู่ใน คนละสมัยนะครับคือเมือง ศรีเทพนี้ เป็นการสร้างเป็นที่อยู่ของพุทธศาสนามาก่อนก่อนที่จะ ได้รับอิทธิพลของศาสนาฮินดูทางตอนเขมรเรืองอำนาจเหมือน ในหนังสือเล่มหนึ่งผมเคยอ่านนะอ่า ก็อาจจะมีนักโบราณคดีอ่านมาพูดว่า อะไรนะไม่รู้อย่ามาพูดก็คือผมไม่รู้นั่นแหละครับผมก็อ่านมา ตามนั้นผมไม่ได้เป็นนักโบราณคดี เขาก็ มามีอำนาจศาสนาพุทธก็เสื่อม ก็เป็นการสร้างของยุคของ สมัยขอมนะครับ ก็มันก็โยงใยไปถึงทางลพบุรีทาง สุโขทัยที่เขากำลังตี กันขึ้นไปที่ลบลาฆ่าฟันก่อนที่ขอมจะโดน โดนใช้คำว่าอะไรอ่ะ ทุบหัวกลับบ้านสมัยพ่อคุณศรีอินทราทิตกับพ่อคุณผาเมืองก็ ร่วมกันต่อต้านนั่นนะก็ตั้งเป็นกรุงสุโขทัยขึ้นมาเป็นประวัติศาสตร์แรกของตั้งประเทศไทยครับ เพราะว่าหลังก่อนนั้น เขาไม่เรียกว่าเป็นประเทศไทยครับเป็นก็เป็นเมืองกระจัดกระจายที่จริงมันก็มีมาก่อนแล้วถ้าตามประวัติศาสตร์ สุโขทัยอายุมันก็ยังไม่ ประมาณพันปีครับแต่อันนี้พันเจ็ดร้อยปีนี่ก็แสดงว่า เป็นเมือง แล้วก็ไม่ได้เรียกประเทศ ไม่รู้ประเทศอะไรเงี้ย ก็เลย จะจะให้ดู คร่าวๆนะครับ จุดต่อไปผมจะไปที่ จะไปที่หลุมขุดค้นที่พบ ซากสุนัขกับซากคนแล้วก็ เครื่อง ใช้เพียงนิลพลอย อีกเยอะแยะนี่บริเวณข้างใน ข้างในชั้นในนี้มีพันสามร้อยไร่ พันสามร้อยไร่ส่วนชั้นนอกเขาก็ ทั้งหมดบอกว่าพันสองพันสองพันกว่าไร่ นี่ผมจะพาเดินไปที่หลุมขุดค้นที่พวก พบโครงกระดูกสุนัขนะฮะ ให้ดูรอบๆภายใน บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ ศิลปินเดี่ยวครับไปพี่น้อง บรรยากาศนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางเดินของคนสมัยโบราณนะ อันนี้เขาเขียนป้ายใหม่ว่าอะไร ทางเดินโบราณ เป็นทางสัญจร เนี่ย เนี่ย ทางเดินโบราณนะ ถามว่าสมัยก่อนมีรองเท้าใส่แล้วหรือ มีรองเท้าใส่แล้วหรือถ้าหินแบบนี้ก็เจ็บเท้านะครับเนี่ย ถ้าเดินเท้าเปล่าก็เจ็บ เดินจาก ปราสาทหรือวัดอีกหลังหนึ่งไปอีกที่หนึ่ง วัดที่เห็นข้างหน้าปางสองพี่น้องหรือปางสีเทพ พออ่านประวัติศาสตร์จริงๆสร้างเมื่อเจ็ดร้อยแปดร้อยปีเองครับ ก็สร้างยุคที่เขาล่าอาณานิคมมาชนกับสุโขทัยนั่นแหละ นะ ก็ขึ้นมาทีหลังก็สมัยพระเจ้าชัยวรมันนะครับ อายุพันปีหรือพันกว่าปีนิดๆนะ ก็ไม่น่าเชื่อ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงไม่ล่วงโรยหล่นหายไปตามกาลเวลาเหมือนสมัยก่อนนะ เท่าที่ดู จากหลุมขุดค้นที่ว่าพบโครงกระดูกช้าง กับมนุษย์ เออเขาก็มาขุดหลุมฝังจะเรื่องบังเอิญเนาะ ขุดหลุมฝังใกล้กันมากอาจจะเป็นเพราะว่า วัดสมัยก่อนที่แน่ๆวัดก็ต้องมีป่าช้าไหมครับ ป่าช้ามีการขุดหลุมฝังอะไรก็เลย พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นนั้นมา หลุมต่อไปเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูที่ หลุมขุดค้นที่เจอ โครง สุนัขนะครับนะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่หลุมขุดค้นโครง กระดูกนะครับ